สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมลุงติดเกม1992 อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Racing Master ครับ วันนี้ก็เพิ่งอัปเดตกิจกรรมใหม่กันเข้ามานะครับผมหลากหลายเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเนาะก็จะมีรถใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ตามที่ประกาศได้ประกาศเอาไว้ก็ ตรงตามนั้นแน่นอนครับผม <laughs> มีPorsche Spyder นะครับ 918 แล้วก็มี Lamborghini Gallardo นะครับผม LP 5704 และอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Chevrolet Camaro Z28 นะครับ วันนี้ถามว่าลุงสนใจไหมลุงสนใจนะครับ วันนี้ตอนนี้เพชรเรามีทั้งหมด 25,923 เพชรนะแล้วก็เพชรวิบวับอีกนิดหน่อย แล้วก็กุญแจรู้สึกว่ากุญแจจะมีอยู่นะกุญแจก็เก็บมาเอาไว้อยู่นะครับกุญแจมีทั้งหมด 14 ดอกนะครับนี่วันนี้จะมาสุ่มกาชากันนะครับ วันนี้มาทำให้ดูว่าตู้เปิดใหม่อะเรทมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เห็นว่าหลายๆคนก็ว่าจะข้ามนะครับผมสำหรับ ชุดนี้นะ เพราะว่าเราเพิ่งหมดเพชรไปกับการเก็บชิลอนมานะครับ ก็เลยว่าจะข้ามแต่ลุงไม่ข้ามนะบางคนบอกว่าอุ้ยมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราชอบนะแลมโบนะครับลุงชอบลุงว่าลุงจะจัดนะอุตส่าห์เก็บเพชรมาแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ถ้าคันต่อไปนะครับ จริงๆแล้วก็ตามอย่างเขาว่าแหละครับมันมีรถใหม่ที่แรงกว่านี้อีกเยอะนะสำหรับคนที่เคยเล่นเซิร์ฟอื่นๆมาแต่เราไม่ได้เคยเล่นเซิร์ฟอื่นๆนะแต่ถ้าดูตัวเลขณปัจจุบันนะครับเนี่ย897สูงสุดเนี่ยคือสูงสุดแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้เล่นได้ประมาณนึงอะสักพักหนึ่งเลยแหละผมว่านะอย่างน้อยๆก็เดือนนึงอะวันนี้จะเอาให้หมดถ้าดวงดีนะครับก็จะได้ประมาณสัก3 ECU นะครับแต่ถ้าดวงเกลือจริงๆก็อาจจะได้แค่ประมาณสัก1 ECU นะครับแลกเอาอะไรเอารวมๆกันนะครับไปว่าแล้วก็ไม่มอรีรอแล้วครับผมจัดเลยครับผม 25,000 กับอีก 14 กุญแจ ผลจะเป็นยังไงลองดูครับไป ของฟรีไปก่อนฮะ ไม่มีอะไรแน่นอนครับของฟรี ภูเขาจอลอต ไปครับแล้วเราข้ามเลยครับผมไป เอาให้มันแบบรวดเร็วที่สุดแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจัดกันไปเริ่ม ครั้งที่1แล้วก็ไปอีก1ครั้ง ยืนยัน ครั้งที่2นะครับตอนนี้เราไปแล้วทั้งหมด27กิโลแล้วครับ ไปไม่รู้จะออกที่เท่าไหร่นะครับไปกันต่อฮะอย่างรวดเร็ว พอหนทางยังอีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้เรามาทั้งหมดครึ่งทางแล้วนะครับ57แล้วไปกันต่อครับ 60 แล้วนะครับ ถ้าออกสักประมาณ 70-80 ถือว่ายังดวงดีอยู่ครับ แต่ถ้าออก 90 กับ 100 นี่ คือถือว่าดวงกุดนะครับ ครั้งนี้ต้องออกนะครับ ถ้ายังไม่ออกถือว่าเราดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่คือดวงไม่ดีนะครับนี่87 แล้วนะครับ ผมว่าผมจะไปทีละหนึ่งแล้วกันตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ 13 การันตีนะ มันอาจจะออกก่อนก็ได้นะครับ อะไร โอ้โห บ้า Lotus Evora GT 43 Sport มาเลยเหรอ คันสีทองเหรอ คันเติมใช่ไหมคันเนี้ย อ้าว จบ อะไรวะน่ะ อันแรกออกเลยเหรอ ลุงนึกว่าลุงลืมไอ้ข้าม เดี๋ยว <laughs> ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ นี่กลับมา100แล้วครับผม ไปแล้วหนึ่งครั้งหมดไป 10,000 เพชรนะครับ แย่เลยอย่างนี้แย่เลย ไม่ใช่ปัญหาครับ ช่างมัน ไปกันต่อครับผม อีกเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ดวงเกลือไปแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้วครับ
ผมว่าดวงแย่สุดเลยนะครับ รอบนี้ตั้งแต่สุ่มมานะครับ ออกมาแล้วครับ ขอให้ได้ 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 ถ้าได้เราก็จะได้1 ECU นะครับ ตามที่เราคาดการเอาไว้นะครับ ถ้าได้นะ โอ้โห เสียดายรอบแรกครับผม ไปกดข้าม เฮ้ย เฮ้ย บ้านะ EVO หลุดเลทครับ คันแรกมาเลย สีทอง สีม่วง สีม่วง สีทองแน่นอน เรียบร้อยครับ ได้รถใหม่คลาสสปอร์ต เรียบร้อยครับผม ไม่ได้สัก ECU อันนี้คือดวงแบบแย่ที่สุดเลยครับ เกลือที่สุดตั้งแต่เคยสุ่มมาเลยครับ อ่ะ แลกเอาเลยครับผม นี่ครับผม โอ้โห 2 ครั้งไม่ออกเลยนะครับ มาได้เพราะว่าตัวการันตีนะครับ แย่แล้ว แย่แล้ว แบบนี้ไม่ได้สัก ECU หนึ่งก็ไม่ได้ครับ ผมคิดว่าน่าอย่างน้อยๆน่าจะได้สัก2 ECU อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ครับ แย่ละ แย่เลยอ่ะ ตัวนี้ก็เหลือประมาณ2ครั้งมาผมจัดเลยครับผม สุ่มเลยเพื่อที่จะได้เอา มาลุ้นแลกในนี้อีกเผื่อจะได้คันอื่นมาอีกนะครับ ไปจัดเลยครับช่างมัน แล้วก็อีก10ครั้ง โอเคครับจบคราว แล้วก็แลก สปอร์ตมาเผื่อได้สัก1 ECU ลองแลกดูครับว่าแบบนี้ได้ไหม BMZ4 มาผมต้องการอยู่ หวังว่าจะใช่นะ ใช่แล้วล่ะเปิดประทุนมาแบบนี้ใช่แล้วล่ะครับผม เพราะว่าผมมีแล้วนะผมอยากได้ให้มันบวกไปสัก1 ECU นะครับคันนี้โอเคอยู่ถือว่า ได้อยู่ เรียบร้อยครับผมขออนุญาต เก็บเพชรก่อน200เพชรหมดไป 20,000 นะฮะได้คืนมา200ไออย่างคุ้ม นี่ครับผมคันใหม่ล่าสุด โอเคครับผมได้มาแล้วสำหรับ Lamborghini Gallardo นะครับผมคันนี้คือแบบเกลือสุดๆครับรอบนี้นะครับใครจะสุ่มก็ คิดให้ดีก่อนแล้วกันนะครับผมว่าไปสุ่มช่วงแบบประมาณท้ายๆก็ได้แต่ถ้าใครแบบอยากลองอดทนไม่ไหวก็จัดเลยครับผมลุงได้แค่จากการันตีอย่างเดียวนะครับผม ไม่ได้ ลุงได้แค่จากการันตีอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้แบบในตู้นี่ไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า ลุ้นไป2ครั้งนะไม่ออกเลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครั้งต่อไป จะมาทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้กันต่อนะครับยังไงขอขอบคุณฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ลุงด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับอุตส่าห์สุ่มได้เกลือทั้งทีนะครับโอ้โหงานนี้เกลือสุดๆโลกไตทำหาแน่นอนครับขอบพระคุณครับ